เอาละใส่คนไปก่อนสองคนเออเดินหยุดเดินหยุดเฮ้ยจะตายหรือไม่โอ้ท่าทางจะอ่าตายไปแล้วคนหนึ่งโอ้โหสะใจไปเล่นเกมกระโดดกระจกนี่ปีนขึ้นไปจะกระโดดถูกต้องหรือไม่ชับอ้าวกระจกแตกเออโอ้โหเอาละครับวันนี้โก้อยู่กับผมนายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Survival Game Master ผู้สร้างเกมท้าความตายนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการเล่นเป็นเจ้าชายสวมหน้ากากฟอนต์แมนโดยที่เกมนี้เราจะต้องสร้างเกมแห่งความตายเพื่อให้ผู้คนนั้นเข้ามาเล่นแล้วก็ให้แขก วี ไอ พี นะครับรับชมเพื่อให้ได้เงินแล้วก็นำมาสร้างเกมอื่นๆนะครับผมสำหรับในเกมนี้เราจะได้เห็นเกมแห่งความตายหลากหลายรูปแบบกันเลยนะเดี๋ยวดูกันว่าภายในเกมนี้เราจะได้สร้างเกมแบบไหนกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมาก็ต้องโอ้โห คุยกับตรงนี้ก่อนนี่ก็คือนายหน้าอะไรเอ่ยรับมาก่อนสองคนจากนั้นก็ไปที่ไหนเอ่ยมานี่เลยเพื่อนตามฉันมา นี่วางตรงนี้สองคนเฮ้ยนี่มันใครเอ่ยโอ้โหรู้สึกว่าต้องแบบว่าพาไปที่ตรงนี้จัดหากาดมาสักสองคนสามคนละกันแล้วยังไงต่อเอ่ยพาสองคนนี้เฮ้ยสามคนนี้อู้เข้ามาที่ตรงนี้ครับผมสร้างห้องพักผ่อนสำหรับผู้เล่นใช่ไหมเอ่ยนี่เข้าไปเลยเพื่อนแต่งกายให้เป็นชุดเขียวก่อนอืมได้ผู้เล่นมาแล้วสองคนเก็บผู้เล่นตรงนี้แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอมาเพิ่มการ์ดอีกสามคนเพื่อทำการปลดล็อกเกมปั๊บปั๊บปั๊บดูสิเฮ้ยนี่มันเกมโกโกวานี่หว่าห้ามให้หุ่นหันหลังมาดูได้นะเอาละใส่คนไปก่อนสองคนเออเดินหยุดเดินหยุดเฮ้ยจะตายหรือไม่ ต้องมาลุ้น โอ้ท่าทางจะอ่าตายไปแล้วคนหนึ่งโอ้โหสะใจ วี ไอ พี ให้เงินนี่เก็บเงินมาแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอุ้ย เฮ้ยนี่ไงหาคนมาได้เยอะแยะปั๊บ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 อ่าเปลี่ยนชุดให้หมดโอ้โหเปลี่ยนชุดทีละสองคนนี่ค่อนข้างจะช้าเล็กน้อยนะมีผู้เล่นเยอะๆแม่แขก วี ไอ พี ค่อนข้างจะชื่นชอบอ่าพวกนายทุกคนนี่เข้าไปเล่นเกมกันหน่อยโอ้โห เอ้ยเดินทีละจึกทีละจึกแม่สงสัยว่าห้องนี่เราต้องอัปเกรดเพิ่มใช่ไหมนี่ไงโอ้โหตายไปแล้วคนนึงนี่อัปเกรดคราวนี้เดินกันได้สามคนอือหือเรียบร้อยไปอีกคนหนึ่งตอนนี้ก็เพิ่ม วี ไอ พี สักคนหนึ่งได้ไหมไม่ได้ครับผมเงินไม่พอแม่มีแขก วี ไอ พี ดูแค่คนเดียวเองนะมารับอืมผู้เล่นใหม่กันก่อนปั๊บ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 อุ้ยตรงนี้ถ้าเรามีผู้คุมสี่คนเราจะได้สร้างเกมใหม่เออน่าสนใจนะเพื่อนมาผู้เล่นทุกคนเชิญประจำที่ตรงนี้ได้เลยเราก็จะทำการอัปเกรดผู้เล่นเพิ่มเข้าไปอีกคนหนึ่งโดยการดูโฆษณานะนี่เพิ่มเข้าไปสี่คนนะผมใครจะตายเอ่ยโอ้โหไปอีกหนึ่งศพอือหื อตายกันรัวๆไม่มีใครเข้าเส้นชัยได้แบบง่ายๆเลยล่ะทุกคนจะต้องตายหมดหรือเปล่านะเอ้ยจะเข้าเส้นชัยแล้วเอ้ยตายไปหนึ่งโอ้โหตายเกลี้ยงมาเก็บเงินให้หมดสามสิบเหรียญตอนนี้ก็สามารถอัปเกรดโอ้โหสามสิบเหรียญเพิ่ม speed ในการเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่มเป็นเจ็ดคนอืมขยายพื้นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่มได้อีกเจ็ดคนจริงๆด้วยแต่ว่าเปลี่ยนได้ทีละสองเพิ่มจำนวนรถหรือว่าเพิ่มความจุของประชากรตรงนี้ก็ได้นะหน้าที่ของ front man นี่ค่อนข้างจะน่าปวดหัวเลยนะรู้สึกว่าเราอาจจะต้องเพิ่ม วี ไอ พี อีกสักคนหนึ่งเพื่อทำให้เงินที่เราได้นั้นแม่มากมายกันไปเลยนะตรงนี้ก็เพิ่มจำนวนรถอีกคันนึงเออเฮ้ยเริ่มจะมาส่งคนได้มากมายโอ้โหเฮ้ยรถสามคันเฮ้ยคนมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนนี่เราก็พาไปอาบน้ำล้างตัวดูสิสี่คนนี้จะมีใครรอดหรือเปล่าเอ่ยไปละหนึ่งโอ้โหไปถึงสามคน <laughs> โอ้โห คนนี่โคตรจุสงสัยต้องขยายพื้นที่กันก่อนนะตอนนี้ก็เพิ่มพื้นที่ตรงนี้กันก่อนให้จุได้มากขึ้นเพื่อนเออเวลารถมาส่งจะได้สบายๆคราวนี้นี่เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มขยาย วี ไอ พี ได้แล้วนะครับอ่าได้เวลาการเพิ่ม วี ไอ พี ครับผมนี่แขก วี ไอ พี คนที่สองดูโฆษณาเพิ่มคนที่สามได้มาแล้วจ้า วี ไอ พี คนที่สามแม่อู้พวกนายนี่ให้เงินฉันเยอะจริงๆเอาละอุ้ยแต่งตัวเต็มพิกัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บแป๊บล้นโอ้โห จำนวนคนโคตรเยอะ ไปเพื่อนแต่งตัวกันโอ้โหเพียบไปหมดอุ้ยสามสิบเหรียญเฮ้ยพวกนายนี่ได้เงินเยอะ <laughs> แล้วก็อัปเกรดอะไรกันดี speed ในการแต่งตัวเออแต่งตัวไวๆเพิ่ม player เข้าไปเล่นมากขึ้นสองคนนี่เลยเพื่อนตอนนี้เข้าไปเล่นเกมได้แบบว่าหลายคนมากขึ้นเอาละจุเข้าไปยี่สิบคนโอ้โห ใกล้จะได้เวลาในการแม่สร้างเกมใหม่กันแล้วนะเรียกการ์ดมาสามคนเออดูสิเกมใหม่ต้องใช้การ์ดถึงสี่คนพวกนายไปก่อนโอ้โหมานี่มานี่อืมมาให้หมดแล้วก็ไปเล่นเกมอุ้ยเงินบาน วี พี โคตรชอบเอาละได้เวลาการสร้างเกมใหม่นี่การ์ดอีกคนนึงสร้างเกมแห่งความตายเลยเพื่อนคราวนี้เกมอะไรเอ่ยอุ้ยเกมแกะอู้น้ำตาลนี่เองผู้เล่นทุกคนเอ๋ยจงตามฉันมานี่พวกนายจะต้องเข้าไปแกะน้ำตาลกัน ดูสิแกะน้ำตาลกันอยู่สองคนอุ้ยแกะพลาดตายทันที <laughs> ดูสิค่อยๆนั่งแกะเอื้ออุ้ย ยิงทีหนึ่งน้ำตาลก็แกะออกไปทีหนึ่งเพิ่ม player เข้าไป ตรงนี้ก็ วี ไอ พี ได้เงินเยอะ เดี๋ยวผมเก็บเก็บไปเลย ยี่สิบ กว่าเหรียญสำหรับที่ตรงนี้ก็พอจะอัปเกรดเนื้อที่ได้แล้วนะโอ้ยยังจะเพิ่มรถอีกล่ะแค่นี้ก็แทบจะไม่ทันกันแล้วอู้ตรงนี้นี่เดี๋ยวก่อนใช้สี่คนปั๊บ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 ในหน้าสี่คนมาตรงนี้เลยเพื่อนโอ้โหสร้างที่สำหรับเฮ้ยจุคนเพิ่มอีกมารับคนเพิ่มปั๊บปั๊บตรงนี้ก็อัปเกรดได้เพิ่มพื้นที่ในการยืนเท่านี้ก็ ชิวๆกันเลยนะนี่อัปเกรดรถอีกสองคันปั๊บเดี๋ยวส่งคนไปที่ห้องแกะน้ำตาลกันบ้างดีกว่า วี ไอ พี นั่งเหงา นี่ส่งคนมาเพิ่มแล้วส่งผู้เล่นโอ้โหเก้าคนเฮ้ยกระปุกหมูอะไรวะเนี่ยร้อยห้าสิบจัดไป นี่กระปุกหมูโอ้โหได้ตังบานปั๊บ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 ได้เวลาที่เราจะมาสร้างเกมใหม่กันอีกแล้วนะสามร้อยกว่าเหรียญตรงนี้ก็ขยายพื้นที่ไปก่อนเออเพิ่มความไวเอาละเพิ่มพื้นที่การจุ ค่อนข้างใช้ได้แล้วนะยี่สิบเอ็ดจัดเข้าไปแบบ มากมายนั่นแหละเราจะมาสร้างเกมใหม่กันอีกเกมหนึ่งมาเอาการมาก่อนสามคนเอ้ยไม่ใช่สี่คนสิสร้างเกมใหม่เลยเพื่อนผู้คุมทั้งหลายเฮ้ยอะไรวะเนี่ยสามร้อยตรงนั้นโอ้โหตรงนี้อ๋อห้องเปลี่ยนเสื้อเฮ้ยมีทางนี้ด้วยเรียกได้ว่าโอ้โห เผื่อตรงนี้เปลี่ยนเสื้อไม่ทันใช่ไหม ได้สิเดี๋ยวผม <laughs> ตามเป็นขบวนปั๊บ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 เออนายมาเปลี่ยนเสื้อตรงนี้กันด้วยปั๊บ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 นั่นแหละเพิ่มพื้นที่ทั้งคู่โอเคตอนนี้ก็สบายสบายแล้วนะเอาละเพื่อนยี่สิบคนอย่างชิว นี่เต็มจำนวนได้เงินเป็นร้อยเพิ่มผู้เล่นเข้าไปอีกคนนึงตอนนี้ธุรกิจของเราค่อนข้างจะขยายเครือข่ายแบบ <laughs> โอ้ยสุดน่ากลัว อืมมีคนตายไปกี่คนแล้วนะสำหรับ Squid Game ของเราเกมนี้อย่าไปคิดให้ปวดหัวเลยเพื่อน อืมตอนนี้แต่ละคนมาเล่นเกมก็เพราะอยากจะได้เงินเนี่ยแหละตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องใช้เงินในการเปิดสถานที่ใหม่แล้วนะมาแล้วจ้าเปิดสถานที่ใหม่ปุ๊บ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 เฮ้ยสะพานโอ้โหอีกสามร้อยห้าสิบแม่นึกว่าจะไปแบบ ที่ใหม่แล้วนะยังไม่ได้อีกอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ย double income โอ้โห เงินแบบสองเท่าสำหรับเกมนี้เกมโกโกวาครับผมเดี๋ยวผมตอนนี้มามาให้หมดเยอะๆรืดใส่เข้าไปโอ้โห ใส่เท่าไหร่ก็ไม่พอ <laughs> เดี๋ยวผม อืมขยายพื้นที่ก็เป็นสิ่งจำเป็นอีกแล้วนะโอ้โหนายจะเยอะไปไหน แม่ตามฉันมาให้หมดเอาละส่งคนเข้าไปเล่นเรื่อยๆปรื๊ด แม่ไปเพิ่ม วี ไอ พี ของอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีไหมนะใช้ประมาณสองร้อยครับผม วี ไอ พี สองคนเอาละคราวนี้ไม่ต้องพูดถึงเงินที่ได้ แม่ตรงนี้ก็ถือว่าทำเงินได้ดีเหมือนกันนะฟรืบมาก่อน วี ไอ พี สามคนดูคนแกะขนมหวาน <laughs> เดี๋ยวเราไปเปิดสะพานเพิ่มกันเถอะเดี๋ยวผมเปิดสะพานปราบปราบปราบเออโอ้ยยังมีอีกสี่ร้อยอีกโอเคไปเก็บเงินมาเพิ่มเปิดสะพานกันเลยเพื่อน ปั๊บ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 เออข้ามมาที่ใหม่ Survival Game แม่ในที่สุดอู้ข้ามไปมาได้นะสำหรับสองเกาะนี้โอ้ยที่นี่เป็นการใช้เงินแบบว่าเงินสีม่วงต้องการผู้คุมสองอืมได้สิปั๊บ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 เออตรงนี้ก็สร้างห้องนอนอืมจากนั้นตรงนี้ก็สร้างห้องเล่นเกมครับผมเกมโอ้โหเกมโดดกระจกตรงนี้ก็ต้องการแบบว่านายหน้าสักสองคนใช่ไหมปั๊บปั๊บมา เอาละเรียกคนมาให้หน่อยนี่มาแล้วจ้าสองคนนายไปรีบแต่งตัวก่อนอืมรอคอยที่ประตูเลยนะผู้เล่นออกมาแล้วตอนนี้ก็พาพวกนี้ไปเล่นเกมกระโดดกระจกนี่ปีนขึ้นไปจะกระโดดถูกต้องหรือไม่เฮ้ยดูสิจับอ้าวกระจกแตกเออโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มันเซียนอยู่อ้าวไม่รอดครับผมแม่เป็นเกมที่สนุกแล้วก็อืมตื่นเต้นจริงๆเลยนะกับการที่เราได้เป็นฟอนต์แมนแม่ต้องมาเรียกคนแบบว่าไปเล่นเกมแห่งความตายหลากหลายเกมกันเลยสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยหรือถ้าอยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้นะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ